ความหน้าตาดีของเขาเนี่ยมันทำให้คุณไปหลงไหลได้ปลื้มเขาแล้วคงคิดว่าจิตใจเขาจะดีเหมือนหน้าตาแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ เอาโทษที นี่เห็นไหมดูหน้าไพ่นะคะไม่ต้องดูหน้าหมอ เนี่ยมันคือเป็นพลังงานที่ไม่ดีเลยอะ่ะ เห็นแล้วปวดหัวแทน อ่ะคราวนี้มาดูว่า Oracle อีก2ใบจะแนะนำคุณให้ทำยังไง เขาไม่ออกมาเลย Retreat เห็นไหมปลดปล่อยตัวเองนะคะจากคนคนนี้นะถอยออกมานะคะอย่าไปอยู่ใน energy แบบนี้Stalker เห็นไหมเขาเป็นคนที่ มีแต่พลังงานที่ไม่ดีให้คุณนะคะ มันเป็น energy ที่เขาเตือนคุณแล้วไพ่เตือนแล้วนะคะอย่ากลับไปนะคะคิดถึงได้แต่อย่ากลับไปนะคะอย่ารับกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะพลังงานไม่ดีเลย Stalker นะคะ ต่อไปมาดู กองที่ พายที่2นะคะว่า มาดูซิว่า คนที่ทำให้คุณรู้สึก เสียใจเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับคนที่ทำให้คุณเสียใจ นี้นะคะ Shadow Scape Shadow Scape Tarot เนาะ ออกมาเลย หล่นมาเลย <laughs> หล่นเยอะเกินไปเอา2ใบแรกนะคะ The Empress Four of Swords บ้า ช่วงนี้คุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะไม่ค่อยออกสื่อไม่ค่อยโชว์เนาะไม่ค่อยออกสื่อไม่ค่อยโพสต์ คุณอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ The Empress นะคะแล้วก็ Four of Swords เนาะ เห็นไหมเอ่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ take care ดูแลคนในครอบครัวหรือว่าคนทั่วไปคนรอบข้างนะคะเป็นคนที่มีน้ำใจนะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมาอย่าง มีบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมากแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะตอนนี้หรือว่าคุณกำลังพักฟื้นร่างกายหรือกำลังรักษาตัวช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงพักฟื้นช่วงรักษาตัวอยู่นะคะ Hierophant คุณอาจจะเป็นคนที่ให้ความรู้คนอื่น อาจจะเป็น healer อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีได้นะ Nine of Cups เนี่ย คุณเป็นคนที่มีความใจดี แล้วก็มีความสดใส เป็นคนมองโลกในแง่บวกนะคะ Nine of Cups นะ เป็นเด็กธาตุน้ำก็ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะธาตุดิน Ten of Wands คุณทำงานหนักนะคะ แล้วก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายในสายตาของคนอื่น และคุณรู้สึกยังไงกับคนที่ทำให้คุณเสียใจ คุณอาจจะมองเขาว่าตอนนี้เขามีภาระหน้าที่แล้วก็ทำงานหนักก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาไม่มีเวลาหรอกที่จะมาสนใจเรื่องความรักหรือสนใจคุณนะคะ คุณมองเขาแบบนี้ สามดาบ คุณเจ็บ คุณรู้สึกอกหักนะคะ คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกว่าเขาหักหลังนะ คุณ Three of Pentacles Nine of Pentacles คุณรู้สึกว่าเขาเก่งในการหาเงินนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเก่งในการหาเงิน เขามีความสามารถในการหาเงิน เก้าเหรียญแล้วก็สามเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่สามารถประสานงานกับผู้อื่นหรือลูกค้าได้เป็นอย่างดี คุณรู้สึกคุณชอบเขาเป็นคนมีวาทศิลป์ก็ได้นะ เขาเป็นคนที่สามารถแบบจับลูกค้าอยู่นะคะ เป็นอย่างนั้น